ดูนะครับเปตองคู่นี้ จะตับเข้าตับตกเลยนะครับเพราะว่า
ครับประเภทคู่เยาวชนดิวิชั่น2นะครับจับฉลากแข่งขันให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีม เมย่าเข้ารอบไปแล้วฮะ
เป็น รอบ 32 ทีมนะครับก็
พี่เดินมาแล้วมาแล้วเอ้าพี่เคเข้าไปตองหลุดอีกแล้ว
ขอให้มาดูผลการจับฉลากเลยนะครับ แล้วก็ไปลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับ ประเภทดิวิชั่น 2คู่เยาวชนนะครับ
รอบที่แล้วพี่เคเข้าไปตองหลุดเยอะมาก อันนี้เจอกับทีมอะไรไม่แน่ใจเลยแต่บางฟอดอยู่ในทีมด้วย นี่เขาบอกว่าเข้าไปตองดีนะคนนี้ โอ้พี่เคเข้าหลุดอีกแล้ว เปตองนี่เล่นสองคนนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ ดูน้องเขาตีมั่งครับเพิ่งจะเห็นผมเพิ่งจะเห็นเล่นครั้งแรกนะ มิว
ครับ
จึ๊บ
ยุวชน 12 ปีนะครับตอนนี้จับฉลาก
ตีมาลูกแรก แรงอยู่
เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรอบน็อกเอาท์ 16 ทีมนะครับ
มาดูอีกลูกหนึ่งนะครับ
11 คะแนนนะครับ 11 คะแนนไม่มีแต้มต่อแล้วนะครับยกเลิกแต้มต่อนะครับ
ปั่นมาสวย
ยุวชน 12 ปีนะครับเราจับฉลาก
ตอนนี้ลูก เสมอครับ
รอบน็อกเอาท์
ลูกได้เปรียบอยู่แต่ว่าเสมอในสนามนะครับ เดี๋ยวพี่แจ็คจะเข้ามาลูกนี้เหลือ3ลูกนะ ถึงจะว่าจะนี่ เฮ้ ตึ๊บโอ้พี่แจ็คเข้าสวยครับเข้าสวยเปลี่ยน
ครับยุวชนยังแข่ง double knockout เหมือนเดิมนะครับ ยุวชน จับฉลากเสร็จแล้วนะครับ
คู่น้องแฟงไงจะนี่ ทั่วไปใช่ไหมนี่เล่นอยู่เนี่ย
เยาวชน 16 ปีนะครับ ในสนามที่ 17และ 18 นะครับ
มาดูน้องเขาจะตีอีกลูกหนึ่งนะครับ
เปลี่ยนมาเป็นสนาม I กับสนาม J นะครับ
ถ้ากองดินแสดงว่าผมหลบลูกนะครับ
บางโปงกับการท่าเรือนะครับสนาม I
เนี่ยมาแล้ว ตีสองลูก
ปากัดนักสู้ทีมที่
ถูกสองลูกผิดลูกหนึ่งครับ
1 พบกับเขาสามยอดทีมที่ 3 ที่สนาม J นะครับ
บังฟัดเหลือสองลูกนะครับ
จากสนาม 17 ย้ายมาสนาม I นะครับ สนาม 18 ย้ายมาสนาม
ดูพี่แจ็คเข้าครับ
J
แจ็คเข้ามาเปลี่ยน
ยุวชน 12 ปีนะครับ ยังเป็น double knockout อยู่นะครับตอนนี้จับฉลากเสร็จแล้วนะครับ
โอ้หลุดไปนิดนึง ดูพี่แจ็คมาปั๊บ เปลี่ยน
ครับประเภทคู่เยาวชน 12 ปีนะครับ
ฟัดต้องได้
คู่เยาวชน 12 ปี
ตีนะมั้งครับลูกนี้
รอบที่ 3 สายที่ 1 นะครับ
น้องเล่นทีมอะไร
สนาม A
บางแนนโอ้
เทศบาลนครนครสวรรค์ครับพบ
นี่ว่า
วัดคุ้งวารีทีมที่
ดูบังฟัดตี
2 สนาม B SMK 1 พบกับวัดเวฬุวันนะครับ
โอ้เข้าเขาไม่ตี เข้าไปตรงดี
โรงเรียนวัดเวฬุวันทีมที่ 2 ครับสนาม B1 ในสายที่
เข้ามาแต้ม
2 สนาม C เฉลิมพระเกียรตินะครับ เฉลิมพระเกียรติทีมที่ 1 พบกับท4สิงห์บุรี สนาม B วัดคุ้งวารีทีมที่ 4 พบกับสมุทรโทน นะครับในสายที่ 3 นะครับสนาม
ดูครับ
E นักรบอะคาเดมี่
จะเข้ามาเก็บอีกแต้มได้
ทีมที่ 3 พบกับ SMK ทีมที่ 2 สนาม F นะพบอะคาเดมี่ทีมที่ 1 พบกับ
3 แต้มนะครับทีมบางแนน นำทีมละอ 3-0 เปิดฉากหัวแรก ดูบังฟัดเข้าไปตอง ตอนนี้พี่เจนั่งเข้าแล้วนะครับหลังจาก ลูกนี้ก็หลุดนะครับ พี่แจ็คจัดใจจะตีเลย
นี่แหละเมืองไทยนี่แหละ
จะตีครับ
ครับในประเภททีม คู่กิตติมศักดิ์นะครับ ตอนนี้เราจับ ฉลากประกบคู่ในรอบรองชนะเลิศให้เรียบร้อยนะครับ สนามทีนะครับตัวทีเอกบางใหญ่พบพลล่มทีมที่2นะครับ แล้วก็สนามตัวเอสนะครับฝ่ายสนับสนุน3พบตชด12ครับขอให้นักกีฬาลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับในประเภทคู่กิตติมศักดิ์นะครับ
ดูบังฟัดเข้า เปลี่ยนครับ
รอบรองชนะเลิศนะครับเกมเดียว 13 คะแนนนะครับเกมเดียว 13 คะแนนประเภทคู่กิตติมศักดิ์นะครับ
ดูพี่เจเข้าครับลูกนี้ โอ้เปลี่ยนครับลูกนี้
ในรอบรองชนะเลิศนะครับเกมเดียว 13 คะแนนนะครับ
ดูนะครับน้องเขาจะตีมิว ทีมเมืองแดนวันนี้
ประเภทคู่เยาวชน 16 ปีนะครับทีมนครนนท์นะครับทีมที่2ไปสนามที่
ป๊อก ลูกนี้ข้ามหัวครับ
15 ด่วนเลยครับ
ฟัดเข้านะครับลูกนี้ ก็จะเข้าเปลี่ยนไหม จบ
ครับในประเภทดิวิชั่น 2นะครับทั้ง2รายการเลยนะครับทั้งคู่เยาวชนอันนี้เพิ่มเติมมานะครับ
เหยียด ดูพี่แจ็คตีครับลูกนี้
ก็ขอชี้แจงให้รับทราบนะครับ
พี่แจ็คปล่อยลูกมาโอ้หลุดเหมือนกันนะ ตรงนี้ต้องโดนนะ ป๊อก เน้นเอาจอดนะเปตองเน้นเกิน ดูต่อนะครับน้องเขาจะไล่โอ้ลูกนี้ มาดูนะครับน้องเขาต้องเข้าเปลี่ยนนะครับเพื่อจะได้ลุ้น ให้พี่เคได้ตี อ้าวพี่เคได้หนึ่งแล้ว ดูครับ พี่เคเก็บ2แต้มนะแต้มเดียว ครับ ทีมทอตามมา1-3แต้มหรือเปล่าไม่แน่ใจ
คู่เยาวชนดิวิชั่น2นะครับเชิญลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
โอ้รอบนี้เข้าดีแล้วนะครับพี่เคหลุด2หัวนะครับ หัวแรกเปิดดีแล้วครับตอนนี้หัวที่3 3หรือ4ไม่แน่ใจ ดูบางแนนจะเข้า ครับมา โอ้เขาเข้าไปตองแน่นอนจริง ถ้าพี่แจ็คตีจอดแล้วเป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ ดูลูกตีพี่แจ็คลูกนี้ ลูกตี โอ้ยจอดครับจอดสวยมากนะพี่ตองลูกนี้ สุดๆ อยู่ซ้อน บังฟัดจะ อาสาเข้าเปลี่ยนอีกลูกนึง เขาปั่นมาลูกนี้เปลี่ยนของเขาจริงด้วยเฮ้ยหลุดนี่หลุดนิดนึง มาดูนะครับน้องเขาจะตี จะออก2ลูกไหมผมจะดู โอ้นะออกลูกเดียวจริงด้วยลูกพี่แจ็คที่ตีคาอยู่ครับ สั่งตีซ้ำ ฟาดมาโอ้ยเต็มเม็ดเลยแต่ลูกเสียเปรียบอยู่ครึ่งลูกนะครับ ดูพี่เขาเข้าอ่ะนะ ชอบโอ้ในโซนแล้วในโซนแล้ว ดูพี่แจ็คตีลูกนี้ป๊อก ขาดจอดครับเต็มเม็ด ดูบังฟัดจะเข้านะลูกนี้ บังคับจะเข้าเปลี่ยนไหม ก็ดึงเปตองดีแต่หลุดครับลูกนี้หลุดนะ ตอนนี้เสียเปรียบอยู่ ลูกเต็มเต็มนะน้องเขาเหลือลูกเดียว ลูกนี้จะเข้าครับเพิ่งเห็นเข้า บ้องหลุดแล้ว หมดลูกแล้วครับเหลือทีมพี่แจ็คอยู่2ลูกในมือหรือ3ไม่แน่ใจ2ครับ ได้แล้ว1แต้มนะถ้าเข้าได้หมดจะได้3แต้มจะกลับมานำ4-3ดูพี่เคเข้ามาเอ้าเปลี่ยนอยู่มั้งครับหรือยังไงไม่แน่ใจ นะครับพี่แจ็คจะทำได้ 3 แต้มไหม
สกัดน้ำมันนะครับขอให้นักกีฬาไปทำการแข่งขันด้วยนะครับประเภทดิวิชั่น2นะครับ
กะช่วยลูกล่างนะเนี่ยโอ้ยเลยพาหลุดเลย
ที่เยาวชนดิวิชั่น 2นะครับ
แอนจะไล่มา2-5หรือเปล่าไม่แน่ใจ ฝั่งเมื่อกี้น่าจะได้แต้มโอ้เข้าดีครับลูกนี้
น่าจะไอโอมตี น้องโอมน้องโอมตีบดกลาง
ดูบังฟัดจะเข้านะครับ
พัดมันกัดลูกเลยเด็ก
เออว้าวบังฟัดหลุด ตีแรง <laughs> หนีกันเป็นแถวเลย คนไม่หนีเอาขากัน ตรงนั้นใครจะตีครับ น้องมิวกันโอ้ตกหน้าไปนิดหนึ่งเอ้า กระติกน้ำครับเมื่อกี้ถ้าเป็นสนามปกติจอดนะครับ น่าจะเป็นการสไลด์โดยลูกหนึ่งโอ้ลูกนี้ข้ามเอ้า สั่งตีนี่บังฟัดสั่งตี โอ้ลูกนี้ก็ข้ามครับ จะดูบังฟัดจะคุมครับ ยังไง เขาตั้งท่าตีหรือคุมไม่แน่ใจ ผู้ตีเหมือนกันครับโอ้โห ลูกนี้ตบมือให้เนี่ย <laughs> จะเสียแต้มเยอะอยู่แล้ว ไปครับ ดูนะครับพีเคเมื่อกี้เข้าดีครับลูกแรก ถ้าเข้าได้โอ้หลุดอีกแล้ว อยู่โน่นล้มช้างมาใช่ไหม อยู่โน่นล้มช้างมาใช่ไหมน้าเลยดูอยู่ อยากไปถ่ายอยู่ติดสายนี่แหละเนี่ย ดูพี่เคมาจบ ในโซนแล้วครับ ดูพี่แจ็คตีลูกนี้ ดูพี่แจ็คตีครับ ตาย ปล่อยมือสวยมากเลย เป็นเปตองที่เปิดลูกออกมากับน้องที ลูกเหมือนหวังจอดได้เลยปั่นลูกออกมา ดูบังฟัดจะเข้าคุมได้ไหม หลุดแล้วครับบังฟัดจะเข้าไปตองหลุดเป็น เจ้า จึ๊บ โอ้หลุดอีกแล้วครับ โอ้ ดูน้องมิวอย่าตี มิวบังแนน ผมเพิ่งเห็นเล่นครั้งแรก ปุ๊บ ตีสวยครับตรงนี้ ดูครับ แจ็คเข้ามา ปั๊บโอ้ไม่ถึงนะ ไม่ถึงบนนะ มีอะไรคนละลูกด้วยครับถึงเข้ามาเปลี่ยนได้
ขออภัยครับไม่ได้กำหนดสายครับในประเภทดิวิชั่น2นะครับตอนนี้จับฉลากแบ่งสายให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับดิวิชั่น2ทั่วไปนะครับ คู่ทั่วไปนะครับแต่ว่า เรายังหาสนามได้ไม่ครบนะครับก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งส่วนที่เราได้ครบแล้วก็มีอยู่
ลูกนี้พี่แจ็คต้องเปลี่ยนก่อนนะอันดับแรก
13 สายนะครับก็มาดูผลการจับฉลากได้เลยนะครับดิวิชั่น 2นะครับ
อย่างน้อยๆก็ตัดแต้มได้เยอะโอ้ไม่เปลี่ยนนะ
คู่ทั่วไปนะครับคู่ทั่วไปดิวิชั่น 2คู่ทั่วไปนะครับ
บางแนนว่าเข้าหลุด ดันได้2 แต้มก่อนแล้วข้างบน
ก็เริ่มไม่มีการต่อแต้มใดๆทั้งสิ้นนะครับจนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับส่วนสนามที่เรายังไม่ได้กำหนดนะครับอีก
เข้ามา แนนเข้ามา โอ้ยลูกนี้ออกครับ บางแนนนี้ก็หลุดทุกรอบทุกลูกเหมือนกันนะครับรอบนี้เพียงแต่ทีมทอเข้าไม่ได้ทำไม่ได้เอง ตอนนี้เหมือนเขาได้แต้มอยู่ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวน้องเขาเข้ามา อุ้ยเจียแจน เจียแจนมาเอาสามเลย สามเรือบางพัด โอ้โห น้องหลายมาก อันนี้หนูจะล้มแมวครับ ดูท่าทาง9-2ใช่ไหมหนู เอาเมื่อกี้ไม่ได้ 3แต้มเหรอ
ครับในประเภทคู่เยาวชน B2 นะครับ B2 วัดสกัดน้ำมันนะครับ
อ๋อ อันนี้ระยะไกลนะพี่ตอง
ยังไม่เห็นท่านมาเลยนะครับคู่ต่อสู้รอนานแล้วนะครับ
อันนี้ใครแพ้จะตกรอบนะ
ถ้าภายใน5 นาทีนี้ท่านยังไม่มานะครับเราจะปรับให้ท่านแพ้ในรอบแรกเลยนะครับดิวิชั่น2นะครับ สนามที่47นะครับวัดสกัดน้ำมันนะครับ
ดูพี่เชเข้าครับ
ขอให้ท่านไปลงสนามแข่งขันด้วยนะครับ
รอบนี้พี่เชเข้าดีครับ หัวนี้ ก็หลุดรอบแล้ว2โลมันก็เลยทำให้พี่แจ็คเป๋ไปด้วยนะ ดูน้องก็จะเตะ ดาวลงเด็กวัยรุ่น โอ้ย ตียังไง นะครับ ตีอีกลูกครับโอ้โหเอาลูกนี้เอาจอดแต่จอดห่างนะ ตอนนี้ถ้าพี่เคเข้าเปลี่ยนลูกได้เปรียบนะในมือ จึ๊บ เปลี่ยนแล้ว บังจะเข้าไม่ให้ตีด้วย
ฮะ ตีสองพี่จับยัง เจอใคร เจอใคร
สั่งตีตัดแต้มก่อน
เขาไม่ให้เล่นแล้ว
เมื่อกี้ก็ทำพิธีเปิดนายมา ผมบอกอยู่ว่านายมา
ใช่ถ้ารู้อย่างนี้แล้วเขามาไล่ตั้งแต่แรกก็ไม่เสียเยอะหรอกผมบอกให้
เออจริงนะ
ดูน้องก็ตีโอ้ลูก
พอเขามาไล่ช้า
เองมันผิดเพราะมัน
นี้ผิดอีกแล้ว
ใช่พี่
มาช้าไป
ผมก็วางนั่นแหละ
บังเหลือ 2ลูกบัง
มึงโดนไปเท่าไหร่
4,000
ฟัดเหลือ2ลูกนะ
อ๋อที่ไหนได้เฮียเจมบวกเลยมึงไม่เข้าเฟสกันน่ะ
แล้วไอ้เจมเมื่อกี้ไปปั่นบาคาร่า
เป็นไง
ได้
ค่ะขอเชิญนักกีฬาที่ทำการแข่งขันนะคะ
7,000 8,000เมื่อกี้ ไม่หมดได้
อ๋อ
ประเภทคู่เยาวชน
ไอ้เฮียมีสู้อีกดิ
นะคะ ขอเชิญนักกีฬาของเมย่า
ผมไม่รู้ว่ามันมาเล่นทำไมในเปตองเนี่ยไอ้เหี้ยเจ็บแขนก็ไม่ได้มาแล้วมันเสียตังค์ด้วย
โรซีกับการท่าเรือทีมที่7มาพบคณะกรรมการด้วยค่ะ
ดูบังฟัด โอ้เล่นลูกนึกว่าจะตีแก่น
คู่เยาวชนนะคะ
ถ้าจี ตีแก่นนะครับบางทีเหมือนตีแก่น
เมย่าโร กับการท่าเรือทีมที่7ค่ะขอเชิญพบคณะกรรมการด้วยค่ะ
โอ้หลุดมา
นักกีฬานะคะ
ฮะ
2-8นะครับคะแนนตอนนี้ แจ็คเหลือ3ด้วย นั่นเห็นไหม หลุดเหมือนกันแพ้บนแพ้ล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลูกนี้เหมือนจะเข้าเอาครับไม่ตี
อยู่ไหนเนี่ยจะไปเก็บของ ผมเก็บไว้แล้วของผมอะ ทำไมยังเสือ
มาแล้ว
เราจะย้ายมา
โอ้ที่หนึ่งด้วยลูกนี้
นี่แถวนี้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวมัน
ครับในประเภทดิวิชั่น2 ทั่วไปนะครับ
มันมืดแล้วมันได้แข่งแถวนี้อยู่แล้ว
เริ่มทำการแข่งขันได้เลยนะครับ เกมเดียว 11 คะแนนนะครับจนถึงรอบชิงเลยนะครับ
อยากย้ายไม่ย้ายไปตรงนู้นเลยเราผมว่าน่าจะแข่งข้างบนแล้วนะ
ส่วนอีก 3 สายนะครับเดี๋ยวทางคณะกรรมการในการแข่งขันกำลังหาสนามให้ท่านอยู่นะครับ
ได้ ได้เนี่ยถ้าย้ายนะย้าย ย้ายไปตรงนู้นทีเดียวเลย
ไปทำการแข่งขัน
อ๋อ
ปีที่แล้วรถเพราะว่ามันน่าจะแข่ง
ได้เลยนะครับประเภทดิวิชั่น 2คู่ทั่วไปนะครับ
ข้างบน
ดูพี่แจ็คเข้ามาอีกลูกโอ้โห
ไปลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
เข้าสวยครับ
เป็นล็อก 64 ทีมนะครับ จะน็อกเอาท์ในรอบ 16 ทีมนะครับ ประเภทดิวิชั่น 2 นะครับ
ถ้าพี่แจ็คเข้าหมด
คู่ทั่วไปนะครับ
จะได้กี่แต้ม โอ้ได้ด้วย
ห้าเลยเหรอ
8-7 ดูต่อครับ ไล่มา7-8แล้วนะครับเปตอง ก็ยังได้อยู่งั้นพี่แจ็คบอก เก๋าสู้กับดาวรุ่งนะ ดูบังฟัดเข้า อันนี้ถือว่าห่างสำหรับเขานะ ดูครับ โอ้บังฟัดเข้าหลุดเนี่ยนานๆเห็นทีหลุดขนาดนี้ หลุดหลายลูกแล้วนะ เพราะว่าเจ้านี้เป็นคนเข้าเปตองดีมากเนี่ยได้แล้ว ดูพี่แจ็คโซโล่แล้วครับ ดูพี่แจ็คตีนะ ดูลูกตีลูกนี้กันนะ โอ้จอดเนี่ย หรือว่าอยู่ในโซนนะ ลูกนี้บังฟัดต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะ ต้องเปลี่ยนอย่างเดียว โอ้เปลี่ยน พี่แจ็คต้องตีแล้วครับ
ก็เราได้เพิ่มมาอีกหนึ่งสายนะครับสำหรับสนามในประเภทดิวิชั่น2ทั่วไปนะครับ สนามที่
โอ้
71 นะครับ
เป็นเรื่องแล้ว แม่นขึ้นเรื่อยๆพี่สวัสดีครับ
มยททีมที่ 2 จะพบกับโค้ชไก่ทีมที่ 3 นะครับ แล้วก็สนาม 73 นะครับ ประธานหนูพบกับสวีทโฮมทีมที่ 1 นะครับ
เหลือน้องเขา
ประเภท
กี่ลูกเนี่ย 2 3 นะ
คู่ทั่วไปดิวิชั่น 2 นะครับ ก็ขอให้นักกีฬาสายที่
มาดูต่อครับ
14 นะครับ ไปลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
โอ้เข้าดีครับโอ้โอ้ย เอาแล้วพี่สวัสดีครับ ถ้าดูพี่แจ็คตีลูกนี้ตียากอยู่นะครับ
ทีมโค้ชไก่หนึ่งนะครับผู้กองยาครับผู้กองยา นะครับ ไปลงสนามด้วยนะครับดิวิชั่น2นะครับทีมโค้ชไก่ทีมที่1นะครับผู้กองยานะครับผู้กองยา
ดูพี่แจ็คตีลูกนี้ ปึ๊บโอ้ยไม่ตุ้ยออก เหลือน้องเขา2ลูกอยู่นะ ลูกนี้ เปลี่ยนด้วยครับ มาโอ้ลอยมาสวยโอ้ยเสียดายลูกตีถ้าลูกตีพี่แจ็คไม่ออกลูกนี้สะสมแต้มเยอะเลยอ่ะ น้องต้องเข้าให้เปลี่ยนก่อนอันดับแรกครับ มาแล้วครับ โอ้ยหลุดแล้วออกเฉยเลยตอนนี้ได้กี่แต้มแล้วไม่รู้ ลูกนั้นของพี่แจ็คหรือเปล่านะ ถ้าได้ก็ได้3แล้วนะครับ ไปตองนี้เขาเจมนี่อุ้ยอย่าชนนะ ลูกนี้เข้าเจมเหรอพี่ โอ้โหเปตองเห็นไหม นำมาอยู่ดีๆเอาเจมเฉยเลย <laughs> ทีมบังฟัดนำอยู่ดีๆ แพ้อีกแหละ นี่ลูกกลมๆอ่ะแพ้เก่าบังฟัดเอ้ย แพ้เก่าแพ้เก่าแพ้เก่า <laughs> โอ้น้องกำลังลุ่งเอาซ้อมต่อไป นะเป็นนั้นว่าทีมพี่แจ็คสุพรรณชนะในที่สุด